สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณวัดอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุูวัดก็จะเอาเทคนิคการเล่านิทานเด็กๆมา,า,มาบอกต่อนะคะว่าทำยัง,งานเราถึงจะสะกดเด็กๆทุกคนน่ะห้าคนสิบคนน่ะอยู่ที่ตัวเราได้ โดยใช้เทคนิคการเล่านิทานนะคะเบื้องต้นเบสิกเลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านช่วงปิดเทอมนี่เอาไปใช้กับเด็กๆได้เลยนะคะก็คือก่อนอื่นเลยอย่างเช่นสมมติถ้าเราจะเล่านิทานให้ลูกฟังก่อนนอนหรือเล่านิทานให้ลูกฟังตอนกลางวันเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยนิทานเกือบทุกเรื่องเลยจะขึ้นต้นว่าอะไรคะกะละครั้งหนึ่งนานมาแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกว่ากะละครั้งหนึ่งมานนี่เดี๋ยวคุณแม่ผู้การอ่ะอย่างเช่นผู้การ เดี๋ยวคุณแม่จะเล่านิทานให้ฟังเอาไหมสมมุติถ้าลูกๆเราอยากฟังเปิดมาเปิดหนังสือนิทานนะคะแล้วบอกว่ากรละครั้งหนึ่งนาะนมาแล้วมีเจ้ามดแดงอยู่หนึ่งตัวมันอาศัยอยู่ในป่าถามว่าเด็กๆอยากจะฟังหรือไม่มีใครสนใจอยากจะฟังเราหรอกเพราะมันดูเป็นน้ำเสียงที่ธรรมดาไม่มีเบสิกการเล่านิทานคุณแม่คุณครูคุณพ่อหรือทุกคนต้องมีพลังเยียวามสมควรให้นึกถึงบทบาทสมมติ ที่ต้องใช้พลังเยอะๆแล้วก็สนุกอยู่กับเนื้อเรื่องที่เราจะเล่าให้ลูกๆฟังแล้วก็เราลดวัยของเราเนี่ยไปอยู่กับวัยเด็กๆค่ะอย่างถ้าลูกเราอายุเท่าไหร่สมขวบห้าขวบเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติว่าเด็กสามขวบห้าขวบสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรไม่ใช่ให้ลูกๆเด็กๆและหลานเรามาเข้าใจว่าพ่อแม่เราได้แค่นี้นะก็ต้องฟัง เด็กไม่สามารถเข้าใจในวัยของคนอายุ20 30 4บสาได้เพราะฉะนั้นเราวัยอายุ 30, 40ต้องไปเข้าใจเด็กวัยอายุ3ามขวบห้ขวบประมาณนี้นะคะอะถ้าอยากเป็นครูมดเล่านิทานอย่างอสมมติเฉยๆสมมติว่าเป็นหนังสือน,นิทานเล่มนึงนะคะครูมดก็จะเล่าว่ากาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วทำให้เด็กๆรู้สึกว่าโอ้โหมันมีอะไรหรอ ในหนังสือที่แบบมานานมาแล้วการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งโอ้โหทําให้เด็กรู้สึกดึงดูดว่าป่ามันใหญ่ขนาดนั้นเหรอทําให้เขาอยากรู้อยากฟังว่าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปคืออะไรและเทคนิคการเล่านิทานเดี๋ยวรอบหน้าครูว่าจะเอาหนังสือนิทานเล่มเป็นบิ๊กบุ๊กมาให้ดูนะคะเล่มใหญ่สาธิตให้ดูกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีเจ้าช้างน้อย มันชอบไปนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มองผีเสื้อไปมองผีเสื้อมาและการเล่าให้เด็กๆฟังเราก็ต้องมีท่าทางจินตนาการให้ไม่ใช่ว่ามีตัวหนังสือยังไงอ่านกรละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีเจ้าช้างน้อยเห็นไหมเนี่ยช้างช้าเนะี่ยเอิมอยู่ในป่าเนะี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เทคนิคการเล่านิทานสำหรับเด็กประถมวัยหรือลูกหลานเรานะคะมันก็จะเป็นสไตล์แบบว่าก็ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีเจ้าช้างน้อยชอบไปนั่งอาศัยอยู่ในป่าแล้วก็มองผีเสื้อไปมองผีเสื้อมาแล้วเจ้าช้างน้อยก็บอกว่าฮ่าฉันอยากเป็นผีเสื้อจังเลยเด็กที่ได้ฟังก็รู้สึกว่า ก็อยากจะติดตามเนื้อเรื่องสิ่งนั้นๆที่เราจะพูดไปด้วยเพราะว่าเกิดจากอะไรเกิดจากน้ํเสีย่างของเราความยิ่งใหญ่อลังการหรือการอ่านหนังสือข้อความในนิทานเนี่ยให้เข้าใจในตัวตนของนิทานว่าเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็มาเล่าถ่ายทอดให้ดเด็กๆฟังดเด็กๆจะฟังแล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็ที่สําคัญนะคะที่คุณมาเล่าให้ฟังเบสิกครั้งนี้เลยเดี๋ยวรอบหน้าคุณ่าจะเอาหนังสือน,นิทานแล้วก็มาเล่าเป็นตัวอย่างให้ฟังหรือเอาไว้ให้ผู้ปกครองเนี่ยเปิดไว้ให้ดูให้เด็กๆด,ดูไว้ฟังก่อนนอนก็ได้นะคะนิทานเนี่ยมันจะช่วยได้ทั้งหลายอย่างเลยวันนี้คุณ่าแค่เอาน้ําจิ้มเล็กๆน้อยๆมาก่อนนะคะนิทานนี่จะช่วยเรื่องอะไรได้บ้างคือหนึ่งด้านอารมณ์ด้านอารมณ์ของเด็กเดี๋ยวรู้จักแสดงสีหน้าอาการหรือว่ารู้สึกกับสิ่งนั้นๆค่ะ นิทานนี่ก็จะได้ทั้งเรื่องด้านอารมณ์อารมณ์นี่คือยังไงก็คือเด็กแสดงออกในสิ่งที่รับรู้หรือสิ่งที่เราถ่ายทอดให้เด็กๆได้เขารู้สึกอารมณ์ยีใจเสียใจขึ้นแขงหรือตกใจในสิ่งที่เราพูดนี่คือการแสดงออกทางอารมณ์ของเขาไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่เล่าขึ้นแขงสูงสนาทไหน่แต่นั่งเชย่ไม่รู้สึกอะไรอันนี้มันก็จะเป็น การประเมินพัฒนาการของเด็กได้ที่สําคัญเลยคือเรื่องภาษาค่ะเด็กการเข้าเด็กเข้าโรงเรียนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการพูดเรื่องภาษามากคือหนึ่งเ,เข้าใจบริบทสังคมนะคะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็จะให้เด็กๆด,ดูมือถือดู YouTube ซึ่งการดูมือ,มอ,มอถือหรือ u t u b e เนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ก็คืออาจทาให้เด็กได้เรียนรู้โดยที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้อะไรบางอย่างหรืออะไรทำให้เด็กได้เห็นภาพแต่ว่าการดู YouTube คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าอะไรคะหนเด็กที่ดู Youtube โดยที่ช่องที่เขาแบบเห็นไหมคะ u t u b e ช่องช่องที่มีแต่การ์ตูนเยอะๆแล้วพูดไม่เป็นภาษาเด็กมันเหมือนกับเ,เด็กเขาเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่โลกๆเขาก็จะดูดซับ เข้าใจในส่วนของเขาอ่ะเขาจะเขาาอยู่ในโลกของเขาเขาจะเข้าใจในโลกของเขาพอไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะสื่อสารกับคุณครูไม่ได้สื่อสารกับเพื่อนไม่ได้ซึ่งเวลาพูดกับคุณครูก็อันนี้ซึ่งแบบประสบการณ์เองนะคะคุณครู่าคุณครูือคือแบบเขาไม่สามารถที่จะพูดเป็นภาษาที่เราพูดกันแบบเนี้ยเข้าใจได้เพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรอยู่ใกล้ๆแล้วก็นิทานเนี่ยจะช่วยได้เลยพูดภาษาให้เข้าใจว่าโอ้ มันอลังการโอ้ไม่กอหรือแบบว่ามันใหญ่โตมันฟูเขาเข้าใจว่าโอ้มันใหญ่นี่คืออาการแบบไหนมันฟูนี่คืออาการ <Hey. S 1> แบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยลูกสาให้เปิดน้ำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะถ่ายทอดในนิทานได้หมดซึ่งนิทานเนี่ยมันเป็นเบสิกที่เด็กๆชื่นชอบเพราะฉะนั้น ที่โค้ดมาแนะนำมอกครั้งนี้ก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนมีนิสือนิทานอยู่เนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วลองอ่านก่อนอ่านก่อนฝึกตัวเราก่อนฝึกให้เข้าใจในนิทานในบริบทของนิทานแล้วเราก็เอาเทคนิคอย่างเงี้ยใส่เอฟเฟกใส่เสียงใหญ่โตใส่แบบ ท่าทางหรืออะไรเ่าลองไปใช้กับลูกๆดูว่าได้ผลไหมแล้วก็ถ้าได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็เม้นมาบอกได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอหนะ้ะคุณมดจะมาเล่านิทานได้ฟังหรือว่าถ้าผู้ปกครองคนไหนยังเล่านิทานไม่ได้ก็เดี๋ยวคุณมดมาเล่าให้ฟังแล้วก็เอาไปเปิดให้เด็กๆด,ดูได้นะคะวันนี้คุณมดไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ